เราจะมาเช็ดภายในกันนะคะ ภายในที่เป็นพลาสติกสีด้านแบบนี้ค่ะ สามารถเช็ดได้นะคะ มาดูกันเนาะว่ามันจะเป็นแบบไหนเอ่ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเนาะ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือความแตกต่าง ก่อนเช็ดกับหลังเช็ดนะคะ ภายในเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูภายนอกกันดีกว่านะคะ ภายนอกเนาะ มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มองเห็นชัดไหมคะ เพราะว่าแสงมันเยอะเกินนะ เราจะมองไม่เห็น มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ่า นี่ จะเป็นแบบนี้เนาะ ดูได้เลยนะคะ ว่ามันจะเงาขึ้นดำขึ้นเนาะ